เข้าเกียร์ก็ ผมก็เลยกระโดดให้เขาหยุดไงให้เขาหยุด
ตอนนั้นกลัวไหม
ไม่กลัวครับ2,500
2,500เติมน้ำมันอะไร
เป็นน้ำมันดีเซล
ครับ
เติมน้ำมันดีเซล 2,500
แล้วหลังจากเติมเสร็จเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เติมมัน เติมเข้าไปเรื่อยๆปกติเต็มปกติ ก็บอกว่า พอเต็มเสร็จผมก็ไปเก็บตังค์ใช่ไหม นี่ว่าผมก็เลยครับ บัตรอะไรพี่ผม แล้วก็มาไม่ทันเลยมันรู้เลยเข้าเกียร์ก็ ผมก็เลยกระโดดไปตามภาพนี่แหละ
ไปไกลไหม
ไกลอ่ะพี่ไกลอ่ะไปเลยรถ ผมก็ตาม คนที่ข้างนอกช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยตามตลอดเลยอ่ะช่วยด้วยครับช่วยด้วยตามตลอด
อ๋อมีรถตามไปอีก
ไม่ผมนี่แหละไปช่วยเหลือ
ระหว่างทางใช่ไหม
ระหว่างทางช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือตลอดทางเลย
ปกติเนี่ยเส้นเนี่ยมี191มันเยอะไง
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจกระโดดลง
ผมมันชัดไม่ออกมา ผมเลยไม่บอกใครไม่เจ้ามาก
มีดยาวไหม ตอนแรกเขาหยุดรถยัง
ไม่หยุด
ไม่หยุดขับไปก็ชักมีดเลย
ใช่
ก็เลยบาดเจ็บตรงนี้เลย
ใช่ไปจากที่นี่เลย
เป็นเยอะเนี่ย
ยืดเลยอ่ะอันนี้หักสองอันหักเลย
นิ้วหักด้วยเหรอ
หักเลยสองอันอันนี้หัก
แล้วหลังจากที่เรากระโดดลงเนี่ยเขาลงมาดูไหม
ไม่ดูไปเรียนอยู่อย่างเดียวเลย
ขับหนีไปเลย
เร็วมากเลยอ่ะโอ้ รถมันแรง เร็วมากเลย
แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงตัดสินใจกระโดดขึ้นหลังรถอ่ะ
พอไม่บอกไผ่มันชัดไม่ออกมาเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าทำไมเราถึงกระโดดขึ้นไปบนรถเขา
เพราะว่า กลัวมันให้เขาหยุดไงให้เขาหยุด
แล้วถ้าหากว่าเขาหนีไปเนี่ยเราต้องจ่ายตังค์เองป่ะ
ใช่
2,500รับผิดชอบเหรอ ตอนนั้นกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลย อยากให้เขากลับมาจ่ายตังค์ไหม
ใช่ให้จ่ายตังค์
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ